อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคน Porly Review จะพาไปชาร์จพลังกับซีรีส์เรื่องนี้เทพบุตรจุติมารัก จุติกลางใจ Porly Review เลยค่ะ ที่ได้นักแสดงนำสุดหล่ออย่างจางหลิงเฮ่อหรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยจากผลงานอย่างเล่รักบันคุณหนิง หรือจากที่จบไปหมดสดๆหมาดๆอย่างเรื่ององค์หญิงใหญ่นั่นเอง มาประกบคู่กับจิงเถียนที่สุดแสนสวยหวานมากหยดย้อยจริงๆทุกคนกับผลงานซีรีส์อย่างขุนนางหญิงยอดเสน่หา ที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของเทพที่ถูกเข้าใจผิดว่าฆ่าเพื่อนๆร่วมสำนัก และกำลังจะเข้าสู่ทางมารอย่างจีหยางหรือว่าเศร้าสางจี้จินพระเอกของเรานั่นเองค่ะ และจากเหตุนี้นะพระเอกของเรานะจึงถูกจองจำอยู่ในคุกแม่น้ำวิญญาณ ที่ก็เกิดเรื่องประหลาดเกิดขึ้นทุกคนเมื่อพระเอกนั้นเป็นคนเดียวเลยนะที่สามารถหลุดออกมาจากคุกแม่น้ำวิญญาณได้ และเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ พระเอกนะจึงออกเดินทางตามหาคัมภีร์ชีฝู ซึ่งเป็นคัมภีร์วิชาปราบมารทุกคน แล้วก็ตามหาเรื่องการตายของพี่ ที่ระหว่างนั้นเองค่ะ อาการบาดเจ็บของพระเอกก็ได้กำเริบขึ้น และได้บังเอิญพบกับหมอพิษหญิงแสนสวยอย่างหนานเหยียน นางเอกของเรา ที่หลังจากได้รักษาพระเอกนะนางเอกก็ค้นพบว่าเฮ้ยป่วยเป็นโรคที่คล้ายกับแม่ตัวเองเลยอะนางเอกก็เลยคิดค่ะที่จะใช้พระเอกเป็นหนูทดลองยา ที่ก็ประจวบเหมาะกันกับที่ว่าพระเอกนั้นได้ค้นพบว่ามีฝูหลิงค่ะ สัตว์วิญญาณที่มาจากคัมภีร์ชีฝูนั้นครึ่งหนึ่งอะอยู่ในร่างของนางเอก พระเอกก็เลยไม่คิดที่จะจากไป นางเอกก็ได้ผลประโยชน์ที่ว่าจะเอาพระเอกเป็นหนูทดลองยาก่อนที่จะเอายาไปให้แม่ไง ผลประโยชน์ลงตัวทั้งคู่ครึ่งครึ่งพอดีอยู่ด้วยกันได้ ที่นอกจากนี้นั้นนางเอกค่ะยังมีมุกเงือกหิรันที่ช่วยกลบกลิ่นไอของแม่น้ำวิญญาณ ซึ่งช่วยให้พระเอกหลบพ้นจากการไล่ล่าของสำนักเต้าเซิงเทียน ที่ตามเก่งเอามากๆทุกคนขยันตามจริงๆสำนักต้นสังกัดของพระเอกนั่นเอง ยิ่งทำให้พระเอกค่ะเลือกที่จะอยู่กับนางเอกต่อไปปลอดภัยเนาะทุกคน จนกระทั่งเริ่มสนิทสนมรู้จักกันแบบจิกๆกัดๆรักๆเกลียดๆค่ะ ที่ความคู่กันก็ยิ่งทวีคูณขึ้น เมื่อแม่ของนางเอกค่ะที่กำลังจะจากไปและเป็นหนึ่งใน5เทพจากสวรรค์ จึงคิดฝากฝังนางเอกไว้กับพระเอกด้วยการผูกตาประทับหลิงซี ก็คือตราที่ทำให้พระเอกทุกคนสามารถได้ยินความในใจของนางเอกได้ เหมือนเป็นโทรศัพท์ที่โทรหากันได้ที่ใดๆก็คือทำให้เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักฟินฟินกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บดีต่อใจสุดๆไปเลย ที่หลังจากนี้นั้นการเดินทางของทั้งสองในการตามหาคัมภีร์ชีฝูก็ได้เริ่มต้นขึ้นทุกคน พร้อมท่ามกลางอุปสรรคมากมายหลายอย่างมาก จนกระทั่งพระเอกหายตัวไปนานกว่าปีนะ สร้างความเสียใจให้กับนางเอกเป็นอย่างมากสุดๆ ก็คือแบบคิดว่าพระเอกตายไปแล้วอะ แต่แล้วค่ะก็บังเอิญกลับมาเจอกับนางเอกอีกครั้ง ที่ก็จำนางเอกไม่ได้แล้วลืมไปแล้วค่ะว่านางเอกคือใคร พร้อมกับในตัวพระเอกค่ะเต็มไปด้วยไอมารทุกคน พร้อมที่จะปะทุทำร้ายนางเอกได้ตลอดเวลา ที่อยู่ใกล้กันจะทำร้ายกันได้ ที่เราก็ต้องตามไปลุ้นกันต่อค่ะว่า พระเอกจะสามารถตามหาคัมภีร์ชีฝูได้หรือไม่ แล้วการตายของพี่ที่มีเงื่อนงำนั้นแท้จริงแล้วใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวร้ายๆทั้งหมดนี้ อาจจะมีใครแอบฝึกวิชามารอยู่หรือเปล่า ความจำพระเอกจะกลับมาได้หรือยัง พลั้งมือทำร้ายนางเอกไปหลายหน นางเอกที่พยายามทำทุกหนทางในการรักษาพระเอกจะทำสำเร็จหรือไม่ พร้อมด้วยทีมกำลังหนุนสุดสร้างสีสันอย่างประมุขน้อยมังกร FC อันดับหนึ่งของตี้จิน พี่ชายบุญธรรมของนางเอก ที่พร้อมช่วยเหลือให้ความร่วมมือทุกอย่าง และจิ้งจอกน้อย ผู้ที่ตั้งใจจะมาขโมยของสู่มิตรภาพเพื่อนอันยิ่งใหญ่ ที่เราคอยให้หางงอกเพิ่มขึ้นมาสักทีจะได้มีพลังไปช่วยญาติๆที่ก็ขอบอกเลยค่ะทุกคนว่าเรื่องนี้นั้นเดินเรื่องเร็ว กระชับดูสนุกดูเพลินมาก และที่สำคัญดอกจันไว้10ดอกเลยค่ะ จางหลิงเฮ่อก็คือหล่อไม่ไหวทุกคน จากที่หล่ออยู่แล้วตอนที่แปลงร่างเป็นมารก็คือหล่อทวีคูณขึ้นไปอีกค่ะ แล้วพอมาประกบคู่กันกับจิ่งเถียนที่แบบงามหวานหยดย้อยแล้วกันทุกคน ฟินมาก บทก็คือดีมาก คือแบบฟินทั้งฮาทั้งลุ้นในความรักของทั้งสองความ support กัน พร้อมด้วยมิตรภาพสุดแสนยิ่งใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันสุดๆใดๆก็คือตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อได้ในเทพบุตรจุติมารัก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตามไปเอาใจช่วยแก๊งมิตรภาพเทพบุตรจุติมารักต่อก่อนละค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย